และผู้ที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไปได้แก่ บอสค่ะ
ประสบการณ์ในบ้านสี่อาทิตย์นะครับ ก็มีทั้ง สนุกสนานร่าเริงเฮฮาปาร์ตี้เศร้าเคล้าน้ำตา มีครบทุกรสชาติเลยครับ ปรับทุกข์ร่วมสุข มีการปรึกษาปัญหาอะไรอย่างนี้กันนะครับ ก็พี่ๆทุกคนก็จะให้ความช่วยเหลือว่าเป็นอย่างนี้ที่ผูกพันที่สุดก็คือน่าจะเป็นเจตามหรือเราจะเรียกเขาว่าคุณแม่นะครับ เวลาได้คุยกับเขาเหมือนเขาเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งครับอ้าวทำไมบอสดูชิลดูสนุกสนานอะไรเงี้ย ก็เลยบอกกับแกไปว่าเมื่อก่อนบอสจะเป็นคนที่อ่อนแอ แล้วก็เหมือนไม่ค่อยสู้คนเลยครับ
ฉันอยากจะอารมณ์ดีได้อย่างแกในทุกอาทิตย์บ้างจัง
ต้องเก็บไว้แหละ ให้มันดูสนุกสนานร่าเริงชิลๆสบายๆดีกว่า อย่าไปกลัวคุณแม่สู้ๆทำให้เต็มที่ของเรากัน มีตะโกนบอกออกนอกระเบียงว่าแบบว่า ไปแล้วไปแล้วทำทุกวันให้สนุกสนานอย่าไปนั่งเครียดคิดมากคิดมากไปน้ำหนักก็ไม่ลดอ้วน จบ
Young man, there's a place you can go. I say, young man, where you shut on your door, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A. They have everything for your men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the Y M C A. It's fun to stay at the Y M C A. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel. Y M C A.
โอ้โห บอสของพี่ วันนี้ถึงขั้นไฟฟ้าช็อตหัวเลยเหรอลูกคะ
ครับ
ตุ้ยเป็นไงคะ
เพลงส่งฮะ แล้วก็โชว์สนุก ทุกอย่างดูพลิ้วแล้วก็เนียนเนียนเนียนไปกันหมดทั้งเอ่อผู้เข้าแข่งขันแล้วก็โปรนะฮะ ทุกอย่างดูโอเคหมด ถ้าจบก็เป๊ะเวอร์
แต่ย่าหญิงคะคุณ
ดิสโก้มันเป็นยุคที่หลังสงครามค่ะ มันมาพร้อมความ
เออ
celebrate มันมาพร้อมความสนุกสนาน
ค่ะ
ซึ่งเขาสามารถทำให้พวกเราลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเต้นตามได้
เออ เพราะเราก็ผ่านสงครามกันมาเยอะพวกเราอ่ะเออ
มันคือประสบ เราผ่านสงครามกันมาหนักหนามากนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า perfect มากแล้วก็น่ารักมากนะคะ คู่เต้นก็น่ารัก แล้วก็มีstep ของการ footwork ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกไปกับกับโชว์นี้
เอกกี้
เขาเป็นคนที่มี basic ในเรื่องของการเต้นอยู่แล้วนะฮะสำหรับบอสนะครับวันนี้ก็แหมมีการแบบว่าจะมาขอคะแนนพวกเราสามคนชวนเราเต้นด้วยโอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะคะแนนจากพวกเราเนี่ย
ค่ะ เออ เออ อ่าแต่ละกี้เต้นไหม
เอ อ เต้น
แต่
ก็
จะพูดทำไมเรา
อยาก เออแหมพูดเหมือนเล่นตัวมากๆอ่ะ
มันไม่เป็นท่าที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้นะ
เออ
สมัยตอนไปไรโน่เธอจำได้ไหมเออ
โอ้ยผมเกิดมาผมเกิดมาก็ป๊อปไม้แล้วไม่รู้จัก
โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ค่ะ
โดยรวมแล้วนะฮะวันนี้พี่เอกกี้ชอบครับ
อ่ากรรมการชอบแต่ว่าต้องอุบคะแนนไว้ก่อน เพราะว่าคุณเป็นหนึ่งในสองคนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ากรรมการให้คะแนนคุณเท่าไหร่แต่ที่รู้แน่ๆเลย คะแนนจากน้ำหนักตัวของคุณเองเชิญเลยค่ะ บอสนั้นน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ด กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ แปดสิบแปดกิโลกรัมลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ด กิโลนั่นหมายถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นจำตัวเลขของบอสไว้ให้ดีๆนะคะซึ่งนั่นหมายถึงว่าคะแนนจากกรรมการได้เท่าไหร่บอสจะบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้า คะแนนนั่นเองค่ะ